บายบาย จุ๊บจุ๊บ ผมปล่อยคลิป ชิป CBR X กับ CB นะผลตอบรับคลิปนี้โคตรดีอ่ะดีมากๆดีจนแบบ โอ้ยผมไม่เคยเจอคลิปที่จะมียอดวิวสูงขนาดนี้มาตั้งนานละเล่นเอาซะแบบ น้ำตาคลอเลยนะปลื้มปิ่ม เขียวยังอ่ะ จะเขียวยังเนี่ย ไม่ไหวแล้วเนี่ย
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes.
I'll give up everything if I could see my dreams. Make things right. 'Cause I'll do anything to make what I
<laughs> บายบาย ก็บายบายก่อนไงบายบาย อ่ะนำสิ อากาศข้างนอกเท่าไหร่อะโต๊ะ39 องศาโหชิบหายขี่รถกลางแดด39 องศา เดี๋ยวเราแยก กับตุ๊กตาตรงนี้นะ บายบายจุ๊บจุ๊บ ถึงบ้านแล้วโทรมานะ โอ๊ยใครมาฉีดน้ำไว้ตรงนี้ สวัสดีครับผม ก็ ตอนนี้ 11:27 นะ ผมอยู่ที่ เส้นบ้านบึงแกงตรงนี้ เขาเรียกอะไรนะวังจันทร์เหรอ สี่แยกชุมแสงวังจันทร์ มาส่งตุ๊กตากลับบ้านนะฮะ แล้วก็กำลังขี่รถกลับแล้วขี่กลับคนเดียวเลย ตุ๊ก แยกกลับบ้านไปแล้ว นี่ช่อง MackyCBR นะฮะขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกๆยอดการติดตามทุกๆ Subscribe นะ ขอบคุณมากๆจริงๆครับผม ก็ตอนนี้ ยอด Subscribe เพิ่มมาพอสมควรเลย หลังจากที่ ผมปล่อยคลิป CBR X กับ CB นะ แล้วก็มีค่ายอื่นมาแจมเนี่ย ปรากฏว่า ผลตอบรับคลิปนี้โคตรดีอ่ะ ดีมากๆดีจนแบบ โอ้ยผมไม่เคยเจอ คลิปที่จะมียอดวิวสูงขนาดนี้มาตั้งนานละ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดวิวเลย แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามอ่ะ ก็ กด Subscribe หน่อยละกันเนาะ มาได้ มาดูกันว่าคลิปต่อๆไปมันจะเป็นคลิปอะไรแบบไหนยังไง เอาไว้ดูแก้เบื่อนะฮะ แล้วก็นี่ กำลังขี่รถกลับบ้านละ ออกมาส่งตุ๊กตาตั้งแต่9 โมงมั้ง ตอนนี้เท่าไหร่ 11 โมงครึ่ง แดดร้อนมากเลย รถ ขากลับรถก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ยดูดิ ก็ขี่กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะ รถใหญ่เยอะอยู่ ลมแรงมากเลยเนี่ย เสียงลมโคตรดัง ดังกบเสียงท่อมันเลย โอ้ดู ฝั่งนู้นรถขาออก คนน่าจะไปเที่ยวพวกจันทบุรีตราดกันเยอะนะ เมื่อกี้รถขาออกเพียบเลย ส่วน ฝั่งเราตอนนี้ก็ รถประมาณหนึ่ง ก็พูดถึงคลิปล่าสุดนะคลิปที่เพิ่งปล่อยไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ เป็นคลิปแรกๆในรอบโอ้โห น่าจะ หลายเดือนหลายปีเลยตั้งแต่ที่ มีช่องมี channel เนี่ย ที่แบบโอ้คนดูทะลุหลักระดับ 6,000 7,000 อ่ะโอ้โห เล่นเอาซะแบบ น้ำตาคลอเลยนะปลื้มปิ่มปลื้มปิ่มมากๆมีคนดูเยอะขนาดนี้ <laughs> เพราะปกติคนดูคลิปของผมจริงๆก็จะแบบ หลักร้อยเพราะว่า ไหนจะ subscribe ก็ไม่ได้เยอะอะไรอยู่แล้วใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบ subscribe หลัก 2-3 พัน 2,000 กว่าคน จะมีคนดูคลิปยอดวิวหลักร้อย หรืออาจจะแบบหลักพันพันนิดๆเนี่ย แต่คลิปนี้นะ คลิปที่ไปออกทริปกับพี่ขุนตะหนวดมีกล้องเนี่ย คลิปนี้ยอดวิวฟ้าไป 7,000 นะ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ดีใจฮะดีใจ เพราะว่า กว่าที่คลิปมันจะออกมาได้หนึ่งคลิปเนี่ย คุณคิดดูอ่ะ เราออกไปขี่รถเล่นเราไปทริปไปอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ มีต้องใช้เวลาอย่างน้อย3ชั่วโมง4ชั่วโมงบางทริปบางครั้งเนี่ย ใช้เป็นวันเลยนะ แล้วก็ พอได้คลิปกลับมาแล้วเราต้องทำอะไร เราก็ต้องเอาไปทำ production ไปตัดต่อคลิปมันเนี่ย ใช้เวลาอีก 4-5 ชั่วโมงเลยนะในการตัดคลิปหนึ่งอ่ะ พอได้คลิปมาเสร็จปุ๊บ ตัดคลิป 4-5 ชั่วโมงเลยใช่ไหม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ render คลิป render คลิปเนี่ย คลิปหนึ่งนะ สมมติว่าเอาความยาวคลิป 20 นาทีอะ ชั่วโมงในการ render คลิปเนี่ยอยู่ประมาณ3ชั่วโมงแล้วนะ เนี่ยคุณลองบวกไปเด็ก คุณลองคำนวณเลยนะ ถ่ายคลิป3ชั่วโมง4ชั่วโมง ตัดคลิปอีก4ชั่วโมงมัน8ชั่วโมงแล้ว render คลิปอีก4ชั่วโมง เป็น12ชั่วโมง ดูดิกว่าจะได้คลิปออกมา1คลิปเนี่ย ใช้เวลาประมาณนี้นะ12ชั่วโมงสำหรับผมอะแต่สำหรับคนอื่นเขาก็ ถ้าโปรกว่านี้มืออาชีพกว่านี้เขาก็อาจจะใช้เวลาที่น้อยกว่าผมไง พอได้คลิปมาอัปโหลดอัปโหลดเนี่ย ไม่นานหรอก ตีเป็นเลขกลมๆคร่าวๆก็1ชั่วโมง13ชั่วโมงผ่านไป เนี่ยกว่าจะผลิต คลิปออกมาได้1คลิปนะ ถามว่าเราทำคลิปออกมาเนี่ยเราคาดหวังอะไรไหม มันก็มีบ้าง คือหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นคนได้ดูเองเพื่อนเราจะเป็นคนได้ดูแล้วใช่ป่ะเราก็จะมีคลิปเอาเก็บไว้ดูเวลาแบบ วันหนึ่งข้างหน้าเราคิดถึงเราอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปดูได้ใช่ป่ะ แต่ว่า โลกโซเชียลอ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าโซเชียลนะสังคม เราก็อยากให้คนอื่นรับรู้ อยากให้คนอื่นแบบได้เห็นผลงานเราบ้าง ได้แบบฟังข้อติจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขใช่ป่ะ หรือบางครั้งก็ได้ ฟังคำชมบ้างอะไรบ้างมันก็แบบ เฮ้ยแค่แบบ มีคนบอกว่า คลิปเราดูสนุกคลิปเราดูแล้วเพลินเนี่ย โอ้แค่เนี้ย มันก็ทำให้เราแบบภาษาสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะใจฟูใจฟูใช่ไหม แค่นี้มันก็ทำให้เราใจฟูแล้ว นั่นแหละ ก็ บ่นไปเรื่อยนะ โอ้ บ่นไปเรื่อย <laughs> หลายๆคนก็บอกว่าอย่าไปคาดหวังอย่าไปอะไรมันมาก ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่เคยได้คาดหวังไม่ได้คาดหวังอะไรกับมัน มากนะฮะ เพราะเอาตรงๆเนี่ยคือการเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรเนี่ย ไม่เคยอยู่ในหัวสมองผมเลย ด้วยปกติแล้วเนี่ย ผมเป็นคนบุคลิกค่อนข้างที่จะขี้อายพูดน้อย เวลาผมไปเจอใครเนี่ยคือถ้าผมไม่รู้จักผมก็ไม่กล้าคุยเว้ย <laughs> หลายๆครั้งเลยนะ คือเวลาเราไปเจอเราอะไรเงี้ย ผมก็ไม่กล้าคุยหรอก คือผมไม่ได้หยิ่งนะฮะแต่ว่าผมคุยไม่เก่ง เป็นคนพูดไม่เก่งคุยไม่เก่ง ถ้าเกิดคนรู้จักผมเนี่ยก็จะแบบพอเข้าใจคือ เขาก็จะชวนผมคุยก่อนเนี่ย แต่ถ้าไปเจอคนไม่รู้จักเนี่ย ผมพยายามแล้วนะบางครั้งที่แบบไปเจอคน มิตรภาพใหม่ๆเนี่ยผมก็พยายามคุยพยายามชวนคุยแล้วนะ <laughs> มันก็ได้แค่นั้นจริงๆ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain.
เมื่อกี้ก่อนออกมาถามตุ๊กว่าอุณหภูมิกี่องศาตุ๊กบอก39 องศา บ้าไปแล้ว ข้างนอกนี่ลมโคตรแรงเลยครับ ต้องพยายามหมอก ลมแรงมากลมเข้าหมวกแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I the one who's always so confusion? Even though I offer all of the solutions, wish you loved me like I love you.
นี่นำทางน่ากลัวเกิน โอ้ย ถนนเด้งดีจริงๆ โอ้เลนซ้าย เลนซ้ายถนนอย่างเด้งเลยนะ เลนขวานิ่งกว่าเยอะเลย ที่หมอบนี่ไม่ได้จะเอาแรงอะไรนะ เอา aerodynamic หลบลมหน่อย ลมแรงเหลือเกิน จะถึงตัวบ้านบึงแล้ว ช่วงนี้เราก็โยเทสลาหล่อมาก ดำมืดมาเลย เทสลาคันเมื่อกี้ หล่อดุสุด โอ้ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าต้องไปส่งตุ๊กตาเนี่ย ผมคงไม่บ้าออกมาขี่รถกลางแดดตอนเที่ยงอย่างนี้หรอกนะ ร้อนจัดเลย น่าจะเข้าใกล้ตัวเมืองบ้านบึงขึ้นแล้ว แต่ช่วงนี้คงต้องเบาแล้วแหละเพราะว่า ยูเทิร์นเยอะรถใหญ่เยอะรถเล็กเยอะ ขี่รถกลางวันแดดร้อนๆนี่ก็ต้องระวังนะ ต้องพยายามอย่าให้ร่างกาย ขาดน้ำ
Okay.
แต่นี่เมื่อคืนผมก็นอนน้อยด้วย นอนไปตี 5กว่านอนไม่หลับ
Wow.
คาดการณ์ว่าช่วงบ่ายนี่ พอกลับถึงบ้านเปิดแอร์ น่าจะสลบ <laughs> โว้ข้างหน้า ฝุ่นหรือหมอกหรือฝนอะไรกันแน่ มันคืออะไรกันแน่ อากาศไม่สดใสเลยอ่ะ รถเริ่มแน่นแล้ว โอ้ย ร้อนชิบ เขียวยังอ่ะ จะเขียวยังเนี่ย ไม่ไหวแล้วเนี่ย เขียวสักทีเลย พี่ตำรวจลืมเปลี่ยน ไฟเขียวหรือเปล่าฮะ พี่หาไฟเขียวฝั่งนี้ไม่เจอป่ะเนี่ย ปกติผมไม่ติดไฟแดงข้างหน้าแถวแบบนี้นะผมวัดดวงกับพี่เลยเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่อีกโอ้โหแม่เจ้า
Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless.
โอเคเรา กำลังเข้าถนนบางนาตราดแล้ว
Sitting up breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.
สุดยอด
I hate being
เจอช็อต
I hate being
สี่แยกไฟแดงบ้านบึงเข้าไปนี่โอ้โห แทบตาย โคตรร้อนอ่ะ เข้าบางนาตราดสักทีนะ ได้เข้าร่มแล้ว ช่วงสุดท้ายของคลิปนะฮะก็ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะทุกๆยอดไลค์ทุกๆยอด Subscribe นะทุกยอดวิว ที่ติดตามมานะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามพิเศษของ ช่อง MackyCBR นะฮะ ขอบคุณพวกท่านจริงๆนะ แล้วก็ ฝากสปอนเซอร์ของเราไว้ด้วยนะ เลสไลไทเทเนียมนะครับ ผู้สนับสนุน ช่องของเราอีกหนึ่งท่าน ขอบคุณสปอนเซอร์มาณที่นี้ด้วย ใครสนใจ หรือมีแผนจะไล่นักไทเทนะฮะ ติดต่อไปได้ที่เลสไลไทเทเนียมนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมทิ้งชื่อเฟซไว้ กดเข้าไป ดูหรือไปติดต่อสั่งซื้อได้เลย ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MackyCBR ก็ได้ราคาพิเศษพิเศษไปเลย อย่างเช่น คนอื่นซื้อ100ช่อง MackyCBR บอกมาจากช่องนี้นะฮะอาจจะได้ราคาไป120 บาท <laughs> เดี๋ยวเราก็ ขี่คอกันไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รู้ว่าแบตกล้องมันจะหมดหรือว่ากล้องมันจะดับมันจะค้างไปนะ ร้อนมากแล้วก็ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ